สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟนะครับ เช้านี้เราเอาแบบกันง่ายๆครับ เดี๋ยวเราจะชงกันด้วย French press กัน เราจะไปเป็นชาวฝรั่งเศสกันนะครับ โอเค ต้มน้ำนะครับ แล้วก็วิธีการ French press จะ ง่ายๆสำหรับวันนี้นะครับ โอเค เช้านี้ผมใช้กาแฟของ UCC นะครับ ก็ใส่กาแฟ 1 2 3 ก็ดูปริมาณจริงๆผมก็กะๆเอาครับ เหมือนประมาณสัก 30 กรัม โอเค French press จะง่ายๆ ง่ายเลย โอเค เดี๋ยวเราได้กาแฟแล้ว เรารอน้ำเดือด เดี๋ยวเรามาทานกาแฟกันสักครู่ครับ โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ปิดแก๊สนะครับ กะน้ำมา ตัว French press นะครับ ก็ ใส่น้ำลงไปเลย วนๆน้ำร้อนด้วยนะครับ เทให้ถึงขอบ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาตัว French press นะครับ ปิดฝาไว้ ทิ้งไว้ 4 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาทานกาแฟกัน ง่ายๆ โอเค หลังจากผ่านไป 4 นาทีนะครับ ถ้าเปิดดูเนี่ยจะเห็นเลยว่ากาแฟมันจะลอยอยู่ด้านบนนะครับ เราก็โอ้ครีมาพอสมควรเลย นี่ทีนี้ก็ได้ครีมาเยอะดีครับ เพราะเป็นการแก้กาแฟอยู่แล้ว ก็ French press นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆกด มันก็จะกด กากกาแฟลงด้านล่าง ค่อยๆลงนะครับ ช้าๆ เรียบร้อยครับ ได้กาแฟแล้ว ทานได้เลย กาแฟ French press ยามเช้า โอ้ หอมกรุ่นเลยครับ โอเค หัวกลมชงกาแฟ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับ ทานกาแฟกันทุกวันครับ